สวัสดีสวัสดีนะครับสวัสดีครับผมจากช่องฉลาดวันนี้ตาเพชรจ้าครับ วันนี้ผมวันนี้เรามา cast เกมกันอีกแล้ว เนี่ยนะชื่อเกมชื่อ ชื่อ Project Lazarus ครับรอรอบต่อไปก่อนนะของผมอ่ะ กลับดีกว่ากลับดีกว่ากลับดีกว่า อ้าวเข้าเกมพอดีเข้าเกมพอดีครับ นี่ครับเข้าเกมแล้วครับ อาจจะไม่เต็มจอแล้วว่าเป็นฉากครับ นี่ครับ ซื้อ เอส เค เอส ก่อน ทุกคนจำไว้นะว่าอย่าสิ้นเปลืองเงินมากเกินไปนี่ครับ อย่าสิ้นเปลืองเหมือนผมมากเกินไปนี่มันในเกมนะสิ้นเปลืองได้แต่ชีวิตจริงอย่านะครับ ต่อให้คุณรวยยังไงเงินก็มีวันหมด แล้วตอนนี้ผมลงวิ่งวิ่งวิ่ง run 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 oh no ฉันดาว ดาว D O W ดาว ดวงดาว ดาวที่แปลว่าดวงดาวหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ดาวนี่คือลงครับ ล้มลง เหลือเชื่อล้มลงได้ด้วย
เออกูตายอยู่เนี่ย
ครับปุ้ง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 นี่
กูตายอยู่เนี่ย
นี่ครับโคตร นี่ครับรัวปืนครับ
ป้าก็จะหนอน
ปืนนี้เป็น เอส เค เอส นะครับ ใช้โดยผลิตโดยโซเวียตนะครับอืมอืมอืมโดยตัวปลายบอกปลายกระบอกปืนนะครับจะเหมือน เอ เค นะครับ โอ้เพื่อนแย่งคิวอ่ะ
ต้องให้ดีต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยนะรู้เลย
Why?
ต๊อก
Oh no!
ป้าหนูเป็น
Die! What the dude? Oh, zombie, you are very fuck you, fuck you.
เฮ้ย ไอ้นี้
ครับ
อะไรฟังอยู่เดี๋ยวตบหน้าแตกเลย
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นอะไรพูดเล่น
ไม่เอาไม่อัดไปด้วย
ครับแม่
ไม่ได้น่าเกลียด
พี่พี่ลองซ้อมอยู่ อ่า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 
You cannot you cannot say word.
No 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 no.
You understand?
Wow wow lucky box lucky box โอ้กล่องกล่องโชคดีนี่หว่าอยู่ตรงนี้นี่เอง แหมอ้าวอะไรเนี่ยโจ๊กเกอร์เหรอ
You don't say it's not good.
โอเค I know ผมก็พูดไทยด้วยแต่ว่าผมก็รู้เลยว่าแปลว่าอะไร ภาพมันไม่เลย
That say is very,
bad.
yeah, very bad.
<laughs> Oh no, you don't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  hit my friend, you know you know
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนฮัลโหล
No.
เออเต็งอยู่นอน เอาเต็งมัน นอนเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
Among Us.
เรามาดูวันเดือนปีก่อนวันเดือน วันเดือนปีเนี่ย
มีใครรู้จัก Among Us บ้างรู้จักก็คอมเมนต์ได้ครับ
ก็คือว่า
ผมรู้จักครับเกมนี้เป็นเกมล่าฆาตกรนะไม่ใช่เป็นเกมเป็นเกมเป็นเกมจับฆาตใครว่าใครเป็นฆาตกรนะครับ
ห้างเต็งก็คือว่าเป็นห้างเต็งเลย อ่ะเออวันเดือนคือสามสิบเอ็ดใช่ไหมสามสิบเอ็ดเดือน
แล้วผมก็เคยเล่นแล้วด้วย
ปีหนึ่งเก้า
แล้วผมมีวิธีจับ impostor ด้วยนะ
แบบเนี้ยค่ะคือสามเนี่ยก็จะว่าเรา
คือเชิญเพื่อนคุณอะเข้าไปในห้องห้องคนที่คุณอยากจะเล่นอะ
คือเด็กเก้า
ห้องคนที่คุณอยากเล่นอะโอ้ยมากันเป็นพวนเลย
ว่าเราต้องดูแลไม่ดูแลคนที่เราเรารักอ่ะ
นะครับ เชิญเพื่อนที่เข้าเชิญเพื่อนคนเข้าไปเล่นในห้องคนอื่นนะครับ
คือคนที่ว่าเมื่อเราศึกษาเขา พาไม่เราจะเป็นครอบครัวเขา
และหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนของคุณว่าคุณเนี่ยตายโดย impostor ฆ่า
สร้างเราเดือดร้อนอะไรเนี่ย ก็คือเราจะเข้าไปดูแลซึ่งเราจะเข้าไปจัดการเขาเป็นเด็กเลย
แล้วคุณก็แค่บอกสี impostor ไปแล้วก็ แล้วก็ให้เพื่อนคุณที่ยังไม่ตายเนี่ยไปไปกดดูว่า
เข้าไปดูแลเข้าไปจัดการเมื่อเราว่าทุกอย่างอ่ะมันจะเป็นที่เราอ่ะ
ว่าสมมติถ้าสีม่วงเป็น impostor
คือเราจะต้อง
ทีนี้ครับจะซีดแล้วคนที่เป็น impostor ซีดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เลยบอกอะไรคน เพราะว่านึ่ง เพราะว่าทุกอย่างคือคือเด็กห้าใช่ไหมพอเด็กห้ามันจะเป็นเด็กของคนที่เก้าแต่เดียวอะ
ว่าผมลองแล้วเว้ย นอกจากว่าไอ้ห้องนั้นเป็น นอกจากห้องนั้นนะครับ
คือใจดีเออใจดีต้องดูแลซึ่งเอออืมดูแลด้วยคือเราเด็กเป็นเด็กนึ่งเด็กห้าใช่ไหม
เป็นในนี้เป็นมามากับ impo คือหมายว่า impostor กับเจ้าของห้องเป็นเพื่อนกันอ่ะอันแหละ นั่นแหละคุณจะเอาผิดเขาไม่ได้เลย
แต่ ซึ่งก่อนนะทีนี้ก็มาว่าเขาแรก
เหมือนศาลที่ไม่ยุติธรรมอะครับทุกคน เหมือนกับว่า
ถ้าพอก็
เหมือนกับว่าเอาใจเนี่ยเอาใจผู้กระทำผิดอะ
มันจะบอกความจริง เออมันจะกลายเป็นว่าหนึ่งด้วยความที่ว่าเรา
เพื่อที่ตัวเองอะจะได้จะได้เงินส่วนต่างไงล่ะครับ
ที่ในวันในห้าขอสอบก็จะกลายว่า
เนี่ยครับประเทศไทยเขาเลยว่าไม่ยุติธรรมเท่าไหร่
เราเอ๊ะมันเป็นตัวกลางอ่ะ เป็นคนกลางเป็นคนกลางเป็นคนคุยซึ่งคนจะเชื่อเราไง
นี่ครับแปดสิบแปด
เออเตะเมื่อสุดซึ่งทุกอย่างสุดแบบจุดส่วนรวมของเรือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะเชื่อเราเขาจะศรัทธาเราด้วยซึ่งเตะก็จะสามารถที่จะบังแบบว่าเออจะทำยังไงคือวิธีอะ
ตุ้ม ตุ้ม เฮ้ยตุ้ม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 กระจุย
ว่าจะต้องทำยังไงให้คนอะอยู่แบบแก้ปัญหาต่างๆได้อะแล้วลูกซึ่งซึ่งจะไว้
เกมนี้ผมไม่ทำอะไรเลยนะ
ว่า ปัญหาของเตะ
ผมเดินโง่ๆแค่นั้นเอง
คือเราเราสามารถจะหาเงินได้แต่การหาเงินไม่ประมาณจะได้คือต้องพัฒนาเรื่อยๆเมื่อเราทำอะไรเดิมๆเนี่ยเราก็หาเงินเราก็จะ
เข้าใจกันนะ มาผมจะเล่าเรื่องให้ฟัง กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กโง่คนหนึ่งครับ
เมื่อเราไปทำเองได้เลยเขาเมื่อว่าเป็นสิ่งที่เราไปเรื่อยๆ
เขาทำข้อสอบไม่ได้สักอย่างเลย แต่เขาสามารถทำอันนี้ได้ครับทุกคน
ทีนี้เราต้องทำไปเรื่อยๆไง แต่นั่นแหละก็ต้องดูกับการที่ว่าเมื่อเตะ
ทำ มีเด็กก็ไม่ใช่ผมไม่เล่าแหละ เดี๋ยวติดคออุกคุกครับ
คือง่ายๆเมื่อเราเป็นแม่เป็น
เดี๋ยวติดคุก
เป็นผู้เป็นแม่ในครอบครัวก็คือต้องดูแลครอบครัวทุกอย่าง
<laughs> นี่ต้องขอบคุณเพื่อนเขาด้วยนะครับสามัคคีคือพลังนะครับ
ถ้าครอบครัวที่จะมีนิสัยนะไม่ว่านิสัยที่จะเข้าไปดูแลนิสัยที่จะ
กะละมังคือชีวิตนะครับโยม
ร่วมเราอะตามเล็กอะมันจะมาแบบนี้ที่มันคือภาษาคุณไง
ไม่ทำไมต้องโดนตบรัวๆด้วย
เออไม่ได้คือ
โอ้มันมากันเป็นพวนเล
เนี่ยคือนิสัยตรงเนี้ยที่มา
ย คนอยากรู้ไหม skin ผม skin อะไร skin เบคอน
อ่าพอคนจับขาเนี่ยผมข้ามได้นะ คือชีวิตเนี่ยเต็งอ่ะแทบจะไม่ได้ทำอะไรให้ตัวเองเลยใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยแม่งมากันเป็นพวนเลยแม่ง
อืม พอว่าอะไรตามก็ว่าคือเต็งพอเต็งบอกว่าเต็ง
no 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 shooting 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 Why? Oh no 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 มันเริ่มแหละแล้วทุกคน คุณอยากรู้ไหมทำไมทำไมเวลาผมแคสเกมกล้องมันจะไม่เต็ม เพราะว่ากล้องที่ผมใช้อ่ะมันประดิษฐ์ผมประดิษฐ์เองขึ้นมาเว้ย อะไรเนี่ย Oh no ตอนนี้เพื่อนเราต้องขอบคุณเพื่อนนะครับนี่ครับสามัคคีคือพลังต้องอย่างนี้นะครับ ไหนไหนไหนดักกี้อยู่ไหนอ่ะ มาเว้ยเดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อนเรากัน นี่ครับเขาอยู่ชั้นล่างสุดนะครับ เออเกมเนี้ยเว้ยถ้าพวกคุณไม่สามไม่ชอบซ่อมเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ยากหน่อยนะเว้ยเพราะซอมบี้อ่ะมันจะไม่ชอบมาทางนี้แหละ ทางที่พวกคุณคิดว่าไม่สำคัญแต่มันก็สำคัญนะ ไม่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 ผมรู้ว่าปืนไหนอ่ะดี นี่ครับปืนนี้ครับ เราไม่จำเป็นต้องเล่นให้ให้ถึงหมื่นก็ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่องเขามาแล้วเดี๋ยวช่องผมมาเดี๋ยวช่องที่ผมชอบดูมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เออเงินกูหมดแล้ว เฮ้ยปืนนี้ อาร์ พี ดี ของโซเวียต โซเวียต แล้วก็ตู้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  เฮ้ยตู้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 ตุ้ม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 
ก็เลยต้องว่าเออพอเคย
ตุ้ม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 
เมื่อกับว่าใส่ในเนี่ยในในนองหรือว่าเออแล้วก็เลยเนี่ยมันคงจะต้องมีการทำแบบนี้คือไม่ใช่ว่า
ตุ๊ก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 อ้า อู้ อู้ ซอมบี้มารัวๆเลย
โอ้ก็ไม่เลยรู้เหรอ เออ
ตุ้ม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 อ้าวอ้าวลืมไป
เออบอกเองว่าไงบอก เออถึงเดี๋ยวออกจ้ะ
เออคนผมจะบอกให้นะผมก็เล่น Clash of Clans ผมเล่น Clash of Clans ด้วยนะแต่อยู่ในโทรศัพท์ที่กำลังถ่ายอยู่นะ
เออเออเออ เออแต่มันตามนะเฮ้ยแต่ผายผายมันขึ้นนะ
ป
เลยต้องห้ามอ่ะ
ู
เออนี่นี่ที่ท่ามเนี่ยคือปกติถ้ามันไม่ขึ้นเดี๋ยวปัญหานี้มันมันต้องท่ามไง
เอาไอ้ดาวเลย
เพราะว่าถ้าท่ามแล้วก็ไม่ก็ว่าคือคือ
โอเคครับสิบนาทีสิบสิบนาทีห้าวิหกวิเจ็ดวิโอเคสิบนาทีสิบนาทีได้แล้วนะครับตอนนี้
แต่แต่ว่าก็เข้าใจว่าก็จริงๆอันเนี้ยถ้าว่าเนี่ยมันก็ เออก็คือเด็กมันตามมันที่
เราก็ต้องนั่งรอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะครับซึ่งเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ด้วยนะครับเฮ้ยช่วยเหลือตัวเอง
เด็กมันเคยไม่รับรู้เลยไง ตอนแรกว่าเขาว่าไม่เคยเหมือนกับว่าเด็กก็ไม่รู้
มันคืออะไรกันแน่เนี่ย ไม่รู้
คือเด็กเออเด็กก็ไม่เชื่อที่ผู้หญิงอ่ะพอทำเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้ใส่ใจแสดงว่ามันนวล คือเขาก็
เออหน้าแดงไม่นานกำลังจะเตย
อ่า เออการนั้น
อ้าวกูรอดอ่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าเขาเองเขาก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะทำบุญในตรงนี้ไง
กูรอด แม่
เออคือบางทีอ่ะคือบางท่านอ่ะวิญญาณแบบเนี้ยพอเข้าไปแล้วอะเขาก็จะต้องดูเออเมื่อกับวิญญาณมันก็ไปที่เนี่ย
กูเก่ง ก็ขอให้ทุกคนออกจากบ้านด้วยความปลอดภัยหวังว่าไม่นำโควิดเข้ามาเพราะว่าสายพันธุ์ใหม่นี้มันอันตรายนะตรงที่มันจะไม่แสดงอาการเลยนะครับ
แต่เขาจะอธิษฐานว่าข้อขมาตัวเองนะ คือถ้าเกิดว่าที่ไม่รู้เนี่ยก็บอกไปเลยว่าไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เหมือนสายพันธุ์แรกนะที่สายพันธุ์แรกเนี่ยมันจะยังแสดงอาการอย่างที่
แบบว่าเป็นเชื่อไม่มีจริงๆที่จะไม่เข้าแต่ตอนนี้วิญญาณเข้าก็คือไม่ให้เข้า
มีไข้สูงถึงสามสิบเจ็ดจุดห้าองศานะครับแล้วก็ มีอาการไอจามไอจามหายใจลำบา
เขาก็จะอยู่แค่ตรง แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยเพิ่นแนะนำว่าเขาไหว้พระไตร
ก หายใจลำบากครับ
ดีที่สุด เพราะว่าพี่คนพระอาจารย์ก็บอกว่าถวายพูระไตรเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ต้องผ้าอ้อมไม่ต้องผ้าไตรเนี่ยมันก็ว่า
ป ตรงที่จะหายใจลำบากครับ หรือว่าปอดอักเสบไปเลยก็มีนะครับ
ออกใส่ผ้าเหลืองไป เออ
นี่คือสายพันธุ์แรกนะแต่สายพันธุ์สองมันแค่คัดจมูกนะครับ
มันจะดี ใช่ใช่หมายถึงว่าแบบมันก็อธิษฐานว่าเออ
แล้วแค่คัดจมูกเฉยๆนะครับ
อ่ะ ขอขอโทษในเมื่อมาแล้วไม่รู้จริงๆแบบว่าไม่ไม่คิดไปข้างนอก
แต่ซึ่งเราก็ไม่รู้ได้ไงแค่อาการคัดจมูกมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนไงล่ะ
อธิษฐานก็ขอข้อกับมาจากข้างนอกคือว่าข้อให้เขาเข้าไปในใจตรงนี้ก็ใส่ผ้าเหลืองแต่จะเหลือนี่นะมันเป็นพาอาจารย์พาที่รู้สึกว่า
เดี๋ยวมันก็เลยอันตรายแค่ตรงตรงอะไรตรงนี้ครับเพราะว่า เมื่อก่อนมันยังแบ่งได้ไงว่าใครติดใครไม่ติดไงแต่ตอนนี้มันแบ่งไม่ได้แล้วไง
แข็งนิดนึงแค่นั้นเอง
และแถมผู้ผู้กลุ่มเสี่ยงก็คือพวกคนคนที่เป็นภูมิแพ้ด้วยนะครับ
เออ เออพอมันชัดมาเลยเด็ดขาดเลยเนี่ย
อ่าก็ออกไปก็ขออย่าให้โควิด ตามกลับบ้านนะครับ
เออ นั่นแหละมันมันก็จะช่วยตรงนี้เองได้เนาะคือตอนเนี้ยถ้าถามว่าปีนี้
ตอนนี้ก็สิบเอ็ดใกล้สิบสองแล้วนะครับ
ปีนี้มันจะเป็นอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหนถ้าถามว่าเพิ่นก็จะบอกว่าเตะแบบอายุเราในปีเนี้ยก็คือได้ผายดีและก็คือผายของการปรับตัวแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยอยู่รอดไม่รอดเป็นรายละเอียดในปีเนี้ย
เนี่ยสิ้นเปลือง เอเค สี่เจ็ด อื
เองค่อนข้างเหนื่อย
ม
คือไอ้ที่คิดไว้ฟันไว้สิมันอาจจะยังไม่ไม่ได้ตามเป้าอ่ะ ในปีนี้เนาะคือมันจะกลายเป็นว่ามันจะอยู่ได้เรื่อยๆแต่ปัญหามันจะเยอะคือมันกับว่าบางคนแก้ปัญหามันไม่ได้ดั่งใจตัวเองนะ
นี่คือผมแทบไม่ตายเลยนะ
มันจะเหนื่อย เออมันไม่ได้เหนื่อยแรงนะมันเหนื่อยอารมณ์
อะไร
เออมันไม่ได้ดั่งใจของเรา
อะไรอะ
ซึ่งจากนั้นถ้าสร้างแล้วซึ่งลูกน้องไม่ได้ดั่งใจ
อ้าวอ้าวเพื่อนแย่งหมดเลยอ้าวมาหลังยังไง
ก็ต้องลงไปทำเองด้วยแหละ พอสร้างไปมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยมันไม่เดินเราก็ต้องลงไปทำเองไง ก็เลยกลายเป็นปีที่ว่าตัวเองอาจจะต้อง บวกปัญหา
เนี่ย
แก้ปัญหาในช่วงนั้นต้องถามแบบว่าเออเราไอ้รอดอ่ะ
โอ้มันไล่ลามหลังเลย
มันโควิดอะเนาะ เออโควิดมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนอะนี่ไม่รู้สงครามโควิดดีไหมเนี่ย ระบาดแบบนี้ทุกคนเลยอะแบบมันไม่มีขายอะไรซึ่งอยู่
อาจจะไม่เต็มจอด้วยนะครับแต่ว่าก็มันก็ไม่เป็นไรนะครับ
อืมอันนี้เองจะตั้มอะไรแบบ อ้าว ความรักเนี่ย
ผมจะส่งกันเพื่อเอาเกกันนะครับ
ความรักเองกับแฟนเนี่ยก็แค่พูดคุยแต่ถ้าว่า
เลกันเป็นของแรนะพวกคุณเชื่อไหมล่ะ
บางครั้งอ่ะมันมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เราอ่ะ
มันยิงดอกเดียวตายนะปืนเลกันเป็นปืนเอเลี่ยน
พูดคุยแบบปรับตัวน่ะไม่ไม่ไม่
นะครับปืนที่ไอ้อินุมันถืออยู่ครับมีนุสองคนเลยครับมีนุคนเดียวครับมีนุคนเดียว
ไม่ อยากคิดมาก บางทีอาจจะว่าฉันมองว่าตรงนี้เวลาด้วยนะเว้ย บางทีอาจจะเรื่องเวลาหรือว่าอะไรที่แบบว่า
ที่ผมไม่อยากเล่นเล่นแบบกินสตอรี่นะเป็นเพราะว่ามันนานนะเดี๋ยวพวกคุณจะเบื่อ
อาจจะไม่ไม่ค่อยตรงกันหรือว่าไม่เมื่อกับบางทีอาจจะผู้หญิงอ่ะมันเข้าใจไหม การ
เอวนี้เพื่อนมันเก่งดีแฮะมันทำมันยื้อทีมได้นานมากนะนี่สิบสามนาทีได้เลยนะ
อาจจะอยากไปนู่นไปนี่มั่งอยากให้มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยตัวเองเป็น ฐานบอกเออาจจะไม่ได้มีเวลาให้
นี่ต้องสิบสามนาทีที่ผมเพิ่งเข้ามาได้นานเลยนะเนี่ย
อืม แต่แต่ก็อยู่กันได้อยู่กันได้ แค่ปรับตัวหน่อย
ช่องกมลภพบัวบานเขาก็มาทำที่นี่แล้วนะครับ
อืมคุยกันดีๆเวลามีอะไรก็คุยนะอย่าหันหลัง
แหมดูได้นะช่องเขาจะทำเน้น Free Fire ซะส่วนใหญ่นะ
เลย อย่างเงียบนะเว้ย ไม่อย่าว่าพอขัดใจกันคือเงียบจะเอาอะไรได้อย่างไรซักอะไรไม่ใจได้
Lucky Block
เออคุยคุยใจเย็นๆคุยกันดีๆ เออนั่นแหละ มันไม่ได้มีภายร้ายอะไรเลยว่าสมองอ่ะ
เงียบอยู่ว่าทำไมไม่มีเสียง sound ในเกม
นั่นแหละแค่อาจจะแบบว่า คือแค่นี้แล้วกัน
แต่ก็อยากไปฟัง sound ในเกมที่มันเยอะนะว่าเสียงมันชอบจัง
เองรู้แล้วเองกับแฟนอ่ะมันก็แบบมันก็แบบพายดีแบบแบบไม่มีไม่เคยได้โรแมนติกเลย เออพาเขาไปมั่งแค่นั้นแหละ
อาจจะไม่มีเสียงด้วยนะ
บางทีเขาก็อาจจะไม่อยากพูดหรือว่าเขาก็อยากจะแบบมีเวลาอยากจะไปนู่นไปนี่แต่ว่าเมื่อกับว่าตัวพอเองตัวบอกเองอ่ะแบบเวลาตัวเองหรืออะไรตัวเองอาจจะแบบ
จะได้ยินแต่เสียงผมคุยเนี่ย
รอบๆแบบมันไม่ไม่ได้ไปอ่ะ
อุ้ยเจ็บ
มันไม่ได้จุกจิกจุกจิกมันแบบสามีภรรยาคนอื่น
ไม่ฉันดาว
เขาก็ได้แค่นั้นแหละ
โอเคนะครับถ้าเพื่อนไม่ช่วยเราจะจบคลิปแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มเบื่อแล้ว
ไม่ยอมตัว อืม มารผจญมารผจญมาจากปัญหา มารผจญก็คือว่าปัญหาที่ตัวเองจะต้องแบกต้องรับนี่แหละ ไม่
นิวเคลียร์ลง
ต้องอยู่นั่นแหละเหนื่อยเลยเลยอะ
ก็คนต้องอยู่กับผมอีกนานเลยแหละอย่าเพิ่งเปิดคลิปนะ
ปัญหาปัญหาที่ต้องแบกต้อง
ว่าพวกผู้เล่นพวกนี้มันเก่งอะครับมัน
ซึ่งเปิดท่านิดนึง หน้าไอ้ในบ้านไอ้เนี่ยไอ้มีข้อไอ้ข้อในบ้านนะนะถ้าสมมติเอาในบ้านนะ
เย้ เพื่อน
ในบ้านตัวเองนะมันมีข้อที่เองเขาใช้ข้องข้องเขาบางเนี่ย อะไรถ้าเกิดแบบเดี๋ยวถึงไอ้มันเนี่ยถ้าอะไรที่ว่าเองคิดว่า
ปืนนี้ใช้ไม่ได้กากมากเลย
มันไม่ใช่เป็นของเก่าที่เวลาใช้ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยมันก็เอาไปทิ้งนะ
โอเคผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เออที่แบบว่า